สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่อง baanfai channel วันนี้พาท่านมาที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วงเวียนช้างงูนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเชียงแสนนะครับ วันนี้จะถือโอกาสมารีวิวนะครับตัวเมืองเชียงแสน และก็สถานที่ต่างๆในตัวเมืองเชียงแสนนะครับถือว่าเป็น guideline ให้กับนักเดินทางทุกท่านนะครับ ที่จะมาท่องเที่ยวที่อำเภอเชียงแสนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นวงเวียนช้างงูนะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับมุ่งหน้าไปทางสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ถ้าเราเข้าวงเวียนแล้วเลี้ยวขวานะออกไปทางด้านขวา ก็จะไปทางอำเภอเชียงของนะครับ เส้นทาง หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมมาจากอำเภอแม่จันนะครับ วันนี้เราจะรีวิวในตัวเมืองเชียงแสนนะครับ ถนนที่สำคัญในตัวเมืองเชียงแสน ให้ท่านรู้จักกันนะครับ อย่างน้อยก็เป็น guideline ตามกันมาเลยครับ เราก็จะเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับ ที่ถนนเข้าเมืองเชียงแสนนะครับ บริเวณนี้เราเรียกว่าวงเวียนช้างงูนะครับ ซึ่งเชียงแสนแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ที่มีความเก่าแก่ แล้วก็โบราณนะครับ อายุก็หลายร้อยปีนะครับ ตัวเมืองเชียงแสนนะครับ ก็ถูกขนาบด้วยแม่น้ำโขงทางฝั่งทางทิศตะวันออก แล้วก็กำแพงเมืองล้อมรอบอีกทั้งสามด้านทั้งด้านทิศเหนือทิศใต้นะครับ แล้วก็ทางทิศตะวันตก ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเชียงแสนนะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ ด้านซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลเชียงแสนนะครับ พอเราผ่านจากโรงพยาบาลเชียงแสนแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าสู่เขตตัวเมืองเก่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะป้ายมีป้ายนะครับ เมืองเชียงแสนให้เรารู้นะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเขตเมืองเก่านะครับ ก็จะมีกำแพงเมืองแล้วก็คูเมืองล้อมรอบนะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อประตูศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวเชียงแสนนะครับ ถนนภายในตัวเมืองครับ ถ้าเราผ่านจากตรงนี้ไปนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนเรียบคูเมืองโดยรอบเลยนะครับ แล้วก็ทางไปโรงเรียน เชียงแสนวิทยาคม ถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่ผ่าน ตัวเมืองเชียงแสนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นที่ทำการ ศูนย์ปราบปรามของด่านศุลกากรเชียงแสนนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถาน แห่งชาติเชียงแสน แล้วก็วัดเจดีย์หลวงนะครับ ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนสายหลักนะครับ ภายในตัวเมืองเชียงแสนนะครับ ขวามือนี้นะครับก็จะเป็นวัดเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งก็เป็นโบราณสถาน ที่เก่าแก่นะครับ เรามาอีกนิดหนึ่งตรงนี้ก็จะติดไฟแดงนะครับ ไฟแดงตรงนี้เราก็เรียกว่า สี่แยกไฟแดงไปรษณีย์นะครับ ซึ่ง ที่ทำการไปรษณีย์ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ รอรถติดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับเชียงแสนแล้วนะครับ ภายในตัวเมืองก็จะมีโบราณสถานโดยเฉพาะ วัดเก่านะครับ ที่ สร้างขึ้นในสมัยโบราณนั้นครับ มีเป็นร้อยๆวัดเลยนะครับ ถ้าหากท่านมาเที่ยวเชียงแสนท่านสามารถที่จะเยี่ยมชมได้นะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นย่านธุรกิจ ที่สำคัญของตัวอำเภอเชียงแสน ย่านการค้าการขายนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน พี ที นะครับ ขวามือก็จะเป็นธนาคารออมสิน สาขาเชียงแสน นะครับ มาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็น ธนาคารกรุงไทยนะครับ ด้านขวามือเป็นธนาคารกรุงไทย นะครับ มาอีก นิดหนึ่งก็จะมีไฟแดงนะครับ อีก อีกที่หนึ่งนะครับถือเป็นไฟแดงกลางเมือง นะครับ ขวามือนะครับก็จะเป็นที่ทำการด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกกลางเมืองเชียงแสนนะครับ ถ้าขวามือนะครับก็จะเป็นถนน สำหรับตลาดนัดในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งก็จะมีการค้าการขายกันพี่น้องทางฝั่งลาวก็จะมาเที่ยวมาซื้อมาจับมาจ่ายสินค้าต่างๆในเมืองเชียงแสนนะครับ ย่านนี้ถือว่าเป็นย่าน การค้าย่านการขายนะครับ ย่านชุมชน นะครับ ถ้าเราเลยไฟแดงไปแล้วก็จะเป็น แยก ไปทาง เชียงของแล้วก็ไปทางสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ครับเราดูกันต่อไปกันนะครับ ครับด้านขวามือนี้ก็จะเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็จะเป็นตลาดสด นะครับตลาดประจำเมืองเชียงแสน นะครับที่อยู่ด้านขวามือนี่จะเป็นตลาดสดของเมืองเชียงแสน ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น โรงเรียนประถมประจำอำเภอเชียงแสนนั่นก็คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้านะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะไปถึงสิ้นสุด ถนนเส้นนี้นะครับตรงแยก ป้าย สุดแดนไทยที่ริมโขงเมืองเชียงแสนนะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเนี่ย นะครับก็จะไปทาง สามเหลี่ยมทองคำนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับ เราเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็น สถานีตำรวจอำเภอเชียงแสนนะครับ ถัดจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงแสนก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอเชียงแสนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่ เรียบน้ำโขงนะครับ เมืองที่อยู่ตรงข้ามเชียงแสนนั่นก็คือเมืองต้นผึ้งนะครับ แขวงบ่อแก้วนะครับ จากจุดตรงนี้เรามุ่งหน้าไปที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นย่านการค้าการขายนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีตลาด ถนนคนเดินนะครับนั่ง เล่นนะ ชิมอาหารริมฝั่งโขงครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นวัด ผ้าขาวป้านนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ของอำเภอเชียงแสนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวถนนเส้นนี้นะครับ ไปจนถึงแยก ไฟแดงนะครับซึ่งก็จะเป็น ทางไปทาง สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านร้านอาหารนะครับ เป็นย่านร้านอาหาร ครับ มีร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ ตามกันไปเลยนะครับ ขวามือก็จะเป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆนะครับ ขวามือก็จะเป็นศูนย์ จำหน่ายสินค้าต่างๆของทางเทศบาลนะครับ ครับด้านซ้ายก็จะเป็นที่พัก นะครับ ขวามือที่อยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นหน่วย นปนรข นะครับ ของกองทัพเรือหน่วยปฏิบัติการตาม ลำน้ำโขงนะครับ ด้านขวามือนี่นะครับ ครับ ตรงหน้านี้ก็จะเป็นกำแพงเมืองนะครับ สิ้นสุดเขตเมืองเก่า ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนเลียบ คูเมืองนะครับ ซึ่งจะมีถนนโดยรอบคูเมืองเลย ตอนนี้เราออกมานอกเขตจากเมืองเก่าแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สายนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ โดยที่จะผ่านสามเหลี่ยมทองคำก่อนนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะสิ้นสุดไฟแดงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ซึ่งก็จะพบกันนะครับ จากที่เป็นถนนเลี่ยงเมืองมาก็จะพบกันตรงนี้นะครับ ครับสำหรับแยกตรงนี้นะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก่อนที่จะออกจากตัวเมืองก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันปตท.ให้เราเติมน้ำมันครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ รับชมช่องบ้านฝ้ายมาโดยตลอดครับ ครับสำหรับหากว่าเราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นถนนไปทางอำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเรียบแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งย่านนี้ก็จะเป็นย่านการค้าการขายนะครับ เป็นย่านการค้าเก่านะครับ ซึ่งก็มีการค้ากับทางสปป.ลาวก็มีการส่งสินค้าผ่านแดนกันบริเวณริมโขงด้านนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับบริเวณชายโขงหรือริมโขงก็มีการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะรีวิวนะครับถนนสายริมโขงนะครับที่มุ่งหน้าไปทางอำเภอเชียงของนะครับ ก็ไปจนถึงสี่แยกไฟแดงเลยนะครับด้านขวามือนี้นะครับก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัดปงสนุกนะครับ เป็นวัดปงสนุก ด้านซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายอาหารนะครับ ศูนย์จำหน่ายอาหารริมฝั่งโขงนะครับ แล้วก็มุ่งหน้ากันไปเรื่อยๆนะครับ ตามถนนสายริมโขงนะครับ ถ้าหากใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายก็อย่าลืมนะครับ ก็มาแวะเวียนเยี่ยมชมเมืองเก่านะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงซ้ายมือก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือประจำเมืองเชียงแสนนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าจะย้ายไปนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านขวามือนะครับก็เป็นพระตำหนักเก่านะครับ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจน้ำของอำเภอเชียงแสนนะครับตำรวจน้ำอำเภอเชียงแสนครับ ตรงนี้ก็ไปอีกไม่ไกลละนะครับ ก็จะถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ ที่จะเป็นเส้นทางมุ่งไปทางอำเภอเชียงของนะครับด้านซ้ายมือข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งไว้รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นั่นก็คือโรงแรมสยามไทรแองเกิลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปนมัสการหลวงพ่อผาเงานะครับ ก็จะเดินทางจากตรงนี้ไปอีกไม่ไกลแล้วนะครับ ก็ประมาณกิโลกว่านะครับ ครับ ก็สำหรับการรีวิวตัวเมืองเชียงแสนนะครับ ก็คงจะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่ช่อง baanfai channel นะครับ ก็ฝากทุกๆท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ